สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OOracal Tarot นะคะ และนี่คือช่องแห่งการดูดวงดูไพ่ฮิวใจไปพร้อมๆกันกับช่องเรานะคะ ยินดีเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีและมีความจริงใจจริงๆ ให้กับทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมค่ะ โอจะอ่านสั้นๆตาม หน้าไพ่นะคะที่ขึ้นมา เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าพลังงานนะคะ คลิปนี้เนี่ย หลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น โอรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่าง มันมีการปิดตัดจบลง เช่น ในเรื่องราวที่คุณ หลังจากที่คุณดูคลิปนี้ค่ะ เรื่อง มันจะมีอะไรบางอย่างที่คุณเคยระแวง สงสัย ไม่แน่ใจนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โอรู้สึกได้ถึงพลังงานที่ มันจะสิ้นสุดลงอะค่ะ ทุกอย่างจะสิ้นสุดลง ในเรื่องของการรอคอยก็ดี ความรักความสัมพันธ์ก็ดี เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าพลังงานก่อนหน้านี้เนี่ย เป็นกันอย่างไรกันมา คุณรอคอยความชัดเจนจากใครคนหนึ่งจริงๆ แล้วคุณก็ขอพรว่าถ้าเขาเป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะ ก็ขอให้ได้อยู่ แล้วก็มีความชัดเจน ในการที่จะคุยกันดำเนินการไปในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ต่อไปอะนะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีกุมตุลเมถุน เมษสิงห์ธนูก็เป็นไปได้ พลังงานณปัจจุบันเป็นกันอย่างไร พลังงานณปัจจุบันเนี่ยโอมีความรู้สึกว่า มีโอกาสที่เรียนรู้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาสักระยะหนึ่งแล้ว บางคนตั้งแต่เดือน8บางคน8สัปดาห์ บางคน 4-5 เดือนนะคะ บางคนเนี่ย มีโอกาสที่จะ เหมือนกับ มีอะไรอยู่เบื้องหลังอะมีอะไรอยู่เบื้องหลัง มีอะไรที่แบบ อ๋อ เหมือนแบบเขาเพิ่งเลิกกับแฟน ชัดเจนกับแฟนแล้ว แล้วคุณก็เหมือนรอดูอยู่ว่า เขาจะออกจาก เขา จะเลิกกับแฟนจริงไหม หรือมันอยู่ในกระบวนการการเลิกกับแฟน ขนของย้ายบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ มันเหมือนกับ แต่ว่ามันมีความชัดเจนเกิดขึ้นแล้วนะ หลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบค่ะ เรื่องราวความรักแรนดอมนี้ของคุณจะเป็นอย่างไร มันถึงเวลาแล้วค่ะทุกคน เพราะว่า คุณจะได้มีโอกาสถึงเวลาแล้วที่ เพราะว่าตัวคุณอะมันเหมือนกับมันถึงเวลาที่คุณตื่นรู้อะ ว่าอะไรที่มันเหนื่อยเหน็ดหนักมากจนเกินไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือพยายามมากเกินไปเนี่ยคุณเริ่มกลับมาโฟกัสที่ตัวเองแล้ว กลับมาดูแลตัวเอง มันถึงเวลาในการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วอะค่ะ แล้วมันทำให้คุณมีการวางแผนที่จะทำอะไรต่อไปในเบื้องหน้าแล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้น แต่คุณรู้ไหม ว่าหลังจากนี้ค่ะ โอให้10วัน ไม่ถึง1เดือน เขาจะทำอะไรบางอย่างให้คุณมองเห็นความจริงจังของเขา ความจริงใจของเขา แล้วคนคนนี้เขาเป็นคู่ของคุณด้วยนะ เป็นคู่ทางด้านจิตวิญญาณความรู้สึกคำว่าจิตวิญญาณบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจสำหรับโอมีความรู้สึกว่า บุคลิกข้างนอกอาจจะคล้ายหรือไม่คล้ายกันหรือต่างกันมากๆก็ได้ แต่ภายในใจอะค่ะ มันจะมีจุดที่ชอบอะไรเหมือนกัน คิดอะไรคล้ายกัน คุณจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ได้ ว่าคนคนนี้ใช่ ว่าคนคนนี้ไม่ใช่ ซึ่งมันจะมีพลังงานลบๆเข้ามาทำให้คุณคิดเยอะคิดมากคุณรอได้เลยนะคะ ภายใน10วันไม่เกิน1เดือน เขาจะมาพูดหรือให้ของขวัญหรือให้ของหรือเปิดโอกาสให้ความจริงจังจริงใจกับคุณจริงๆ ตอนแรกเนี่ยถ้าไพ่เดวิลขึ้นมาเนี่ยโอกำลังจะบอกว่าแบบ แต่ว่าเปิดไพ่ขยายให้แล้วนะคะ คือเขาจะชัดเจนจริงๆว่าเขาอะรักคุณหลงคุณชอบคุณมากๆแล้วจะให้ commitment กับคุณด้วย commitment ในที่นี้คือการยกระดับและพัฒนาความรักความสัมพันธ์ค่ะ เนี่ยจากที่คุณแบบบางคนน่ะ อาจจะไม่ได้อยู่ในความรักความสัมพันธ์เรา 2-3 คนแต่มันเป็นการที่คุณคิดเยอะคิดมากแล้วคุณกลัวว่าจะมี ความรักความสัมพันธ์เหมือนคาราคาซังแบบเรา 2-3 คนเหมือนในอดีตอะค่ะมันเลยทำให้ใจคุณอะเกิดกำแพงก่อกำแพงขึ้นมาก็เลยคิดเยอะคิดมากวิตกกังวล ทีนี้เนี่ยในสิ่งที่คุณกลัววิตกกังวล เขาวางแผนที่จะจริงใจชัดเจนจริงจังแล้วมาหาคุณพยายามเพื่อคุณเขาคิดเยอะคิดมากนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะเขาน่าจะมองว่า เขา อาจจะมีความแตกต่างจากคุณเยอะ แล้วคุณอาจจะมี choice มีตัวเลือกเยอะ แต่โอบอกเลยว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปและปิดตัดจบลงค่ะ บทสรุปก็คือทุกอย่างจะจบลง คุณจะมองเห็นอะไรบางอย่างที่เป็นรูปธรรม มากขึ้นภายใน 10 วัน ที่คุณจะเซนได้เองเลยว่าเขาเลือกคุณ เขาชัดเจน แล้ว 21 วันมีโอกาสที่จะมีโอกาสได้ลงโซเชียลออนไลน์ มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์แบบ 18 บวก มีโอกาสที่จะเปิดตัวลงโลกออนไลน์จบจาก ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วคุณจะมีความสุข คนคนนี้น่าจะเป็นคู่ของคุณหลังจากที่คุณจบจากเรื่องราวบางอย่างในอดีตมา ขอให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายคู่ของคุณคนนี้เอาไว้นะคะ เพราะยังไงเนี่ย คุณลองดูได้เลยภายใน 10 วันนะคะ เขาจะชัดเจน เขาจะ ทำอะไรบางอย่าง ให้คุณได้เห็นน่ะ แต่คุณต้องไม่หลอกตัวเองนะ เพราะมันคือสิ่งที่เขาจะทำให้คุณเห็นจริงๆ เต็มที่กับคุณจริงๆ จบอะไรจริงๆ กับสิ่งที่คุณกังวลเครียดสงสัยไม่แน่ใจและ อาจจะ มาสารภาพรัก ขอคบ ขอจริงจัง ขอชัดเจน มีโอกาสได้เปิดตัวลงโลกโซเชียลออนไลน์ เดี๋ยวพิมพ์รับคำทำนายไปกันได้เลยค่ะ พิมพ์รับคำทำนาย 1991 ค่ะทุกคน จุดสูงสุดมันถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะมีความสุขนะคะทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี วันนี้โอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ